อันนี้เป็นถั่ว
มันก็หน้าบ้านหลายขอนแก่น
อันนี้แปดขอนแก่นแปดสี่ขีดแปด
จ้านั่นล่ะ
อันนี้ก็สวย
จ้า
ป้า คัดดีเนาะ คัดมาเลยใช่ไหม
อันตัวนี้บริคัดดิจ้า
เก็บมาเลยใช่ไหมแต่ว่าหมายถึงว่าดูแล้วมัน
เก็บเลยเนี่ย
อันเจ้า
อันนี้คัดใช่ไหม
อันนี้คันเจ้าเจ้าขายเจ้าขายมาข่อยปีหนึ่งเลยยาย
อันนี้คัด
ใส่
ปิดแล้วเท่าไหร่นะปีบหนึ่ง
ขายเพิ่นสามร้อยนี่
สามร้อยได้จักโล
จากโลบุ
ช่างจะเทียบบ่
บ่
มันถึงมาเฉลี่ยแล้วมันถือว่าโลละหกสิบ
ประมาณ เก้าโลสิ
<laughs> ดูนะคะสามสามเมล็ด
ถึงบ่
แต่นี้ใหญ่อันนี้แกบอกแกคัดมาอย่างดีเลย
แปดโลเก้าโลเด้อเด้อ
สวยมาก
มาจมมาตัวนี้รุ่นใหญ่หนักเติบเลยในวัน
มีใครจะเอาผลผลิตแบบนี้มาอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
สวย แม่แกะแม่แกะได้ไหมอ่ะแกะให้ดูหน่อย
จ้า
แกะให้ดู
แกได้
แกะเม็ดให้วางเรียงให้เพื่อนดูหน่อยแกะตัวนี้อ่ะแกะสิแกะให้มันสวยๆเออนะเอา เก็บปีไหนนี่
เก็บช่วงเขาเขาแล้วว่างั้นพืชหลังน้าแม่ค่ะนี่
โอ้รู้สึกว่ามัน เอ๊ะมันไม่ค่อยนั่นเนาะมันรู้สึก
พืช พืชหลังนา
ตากแห้งบ่ค่อยดีปันใดมั้งนี่เนี่ย
เนี่ย
บ่ค่อยแห้งดีปันใดค่ะนี่เนี่ย บ่ค่อยแห้งเด้นี่
มันซุ่มบ่เหรอมันแห้งอยู่แห้งดีแห้งดีอยู่
แม่นคุมค่ะ ถ้าแห้งดีนี่คือเราจะดูง่ายๆเลย
จ้า
นี่ตัวนี้แห้งดีนี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแห้งดี
จ้า จ้านั่นแหละ
ตัวนี้บางอันก็สิบ่ค่อยแห้งดีปานใด
ก่อนที่เก็บนี่ก็พูดเบื้องสั้นหรอว่าเขาไม่ได้พูดตัวน้อยนะ
<laughs> อันนี้นะคะเราก็ลองดูอันนี้ แห้งดีไหม บางอันบ่ค่อยแห้งดีปานใด แต่ฝักใหญ่ดีนะ ฝักเต็มดีมากเลย ดูดิ ดูฝักเขา ต่างกันเยอะมากนะนี่ เห็นปะ โอ้กระยอนว่าคนว่าเนาะ ฝัก ฝักก็ต่างเมล็ดก็ต่างนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยเมล็ดก็หนักประมาณ แปดสิบสอง แปดสิบสองกรัมแต่อันนี้มันจะไม่ถึง อันนี้จะลดลงไปอยู่ น้อยกว่านี้เยอะมาก เบิ่งเม็ดเบิ่งใส่กัน เม็ดต่างกันแห้ง ขอนแก่นแปดสิบสี่ขีดแปดอันนี้ขอนแก่นหก
อืม
เม็ดต่างกันมากเลยลูกค้าชอบแบบไหน
ลูกค้าชอบกิน
ชอบอันนี้ใช่ไหม
จ้า
ต้มหรือแห้ง
เจียวต้ม
ต้มถ้าแห้งเขาชอบแบบไหน
ถ้าคั่วมากกันนั่น ถ้าคั่ว
กลัวมากกันนะ <laughs> เม็ดใหญ่
บ่บ่มักดอก
มากมากมันบ่
ถ้าคั่วมักตัวนี้ตัวนี้
ลูกค้ามักแบบไหนมักแบบนี้
จ้า
มันหอมใช่ไหม
จ้า
อืมมันจะหอม
ตัวนี้สิชอบกออยู่
รู้สึกว่าลูกค้าจะชอบแบบนี้กว่าอืม อันนี้ถ้าเก็บเร็วนี่จะหวานนะนี่หวาน
ถึงว่า อันนี้เก็บซ่าอีหลี
อืมอันนี้จะเก็บถ้าเก็บช้ามันชอบงอกในแปลงระวัง จะงอกในแปลง แต่นี่ก็ไม่ค่อยแห้งมันแห้งบ่ค่อยดีปานใดเนี่ยเห็นบ่นี่
มันถืออากาศภายนอกว่าฉันบ่ได้เมียนทางใน
เออเห็นบ่ เออถืออากาศเออถืออากาศกับกับเนี่ยเห็นบ่นี่
ตั้งไว้นอกเลย ในอากาศ ถ้ามันแห้งเกลือแล้วมันจะร่อน
ถ้ามันจะไม่ค่อยดีมันชื้นไม่ค่อยดีเพราะเดี๋ยวมอดมันจะชอบเข้าถ้าเราตาก
อันนี้ที่ปอก
ตากแล้วเก็บไม่ดี
ปอกแล้วเริ่มปลูกอีกแล้ว
เนี่ย อ๋อถ้าปอกเออถ้าปอกก็ฟ้าเอาปลูกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันนั่น
เริ่มปลูกแล้ว กำลังปอกอยู่เดี๋ยวนี้
อืมอืม
แต่ว่าตัวนี้ก็จะปอกครึ่งนึงตัวนี้ปอกครึ่งนึง
อืมอืม
ปลูก
ลูกค้ามักอันนี้เจ้าคนปลูกมักแบบใด
จ้า มักแบบนี้ง่าย
<laughs> ปิดง่าย <laughs> ปิดง่าย
ปิดง่ายปิดง่ายได้ไหม ชอบดกดกกระดกนี่
ดกกว่าปิดง่าย
แต่ละเงาเนี่ยร้อยกว่าหน่วยละ
เออผุนเห็นบ่โอ้สุดยอดเห็นไหมคะ
ปลูกงั้นเดี๋ยวจะให้น้าได้สาม
แต่ชอบกินพันธุ์ไหนบ้างเจ้าของ เจ้าของมากินพันธุ์ใด
ชอบพันธุ์นี่เหรอวะ
อ๋อชอบพันธุ์นี้คือกัน
พันธุ์นี่แหละ พันธุ์นี่แหละจ้า
รสชาติเนาะถ้ารสชาติก็ต้องชอบพันธุ์นี้
มันสิคนละรสชาติเลย
อืมชาวบ้านเรียกถั่วหวานเลยนะคะนี่ เพราะว่ามันจะมันจะมีรสชาติหวาน
เดี๋ยวนี้ตั้งชื่อเลยคือดินหวานแล้วเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวนี้เอิญถั่วดินหวาน
จ้า
ไม่เพราะว่าเพราะว่ามันแตะเข้าลิ้นเราปุ๊บมันจะถ้าเราถั่วต้มนะมันจะหวานขึ้นก่อนเลยแล้วมันถึงจะมันตามไปอย่างเงี้ย พันธุ์นี้นะคะอันนี้หนูก็ชอบพันธุ์นี้ อืมขอนแก่นหกอ่ะ
พูดถึงว่าเขาขายกันขายง่ายอยู่แล้วต้มอันเอาใส่ถุงไปขายก็ขายง่ายอยู่ตัวนี้
อืมอืม
เอาไว้ตรงนี้เลยไหม
เจ้าของแปลงชื่ออะไรนะคะ
หนูที
หนูที
ค่ะ
บ้านยังเกาะ
บ้านโนนไม้
โนนไมตำบลโนนสะอาด
จ้า
อืมอำเภอศรีบุญเรืองนะคะปลูกกี่ไร่ปีนี้
อ๋อไร่หนึ่ง ปลูกไรหนึ่งค่ะ
อืม
ไร่
คุ้มไป คุ้มทุนไป
คุ้มแล้วค่ะ คุ้มอยู่ <laughs> ตายแรงยังคุ้มอยู่
อืมขนาดตายแรงยังคุ้มอยู่อืม
จ้า
อืม อืม